งานเป็น ambassador
ครับผมจริงๆวันนี้พวกเราสองคนก็เป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มาในฐานะ BA ของ PUMA ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ PUMA Palermo ด้วยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้องบอกว่า Pop-up Store นี่คือสวยมากเลยเนาะตู
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำข้างในเยอะมาก แล้วก็เป็นงานแรกที่พวกเราในฐานะ BA ได้มาร่วมงานกับ PUMA ก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับ
กับไลฟ์สไตล์ของเรามันมีเยอะไหมที่เราเอาไป match กับตัวเราเองได้ไหมคะกับแฟชั่นต่างๆ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าเยอะมากสำหรับตัวผมนะคือผมชื่นชอบแบรนด์นี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับคือใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ PUMA เนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับมีทั้งกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่วันนี้มีโอกาสได้เป็นครอบครัวเดียวกับ PUMA ครับผม
ค่ะก็สำหรับตูนะคะรู้สึกว่าเป็น PUMA เนี่ยเป็น sportswear ที่ไปได้หลายสไตล์มากๆ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มีสไตล์การแต่งตัวที่จำเพาะเจาะจง ก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกว่า PUMA สามารถตอบโจทย์ในแง่ของการที่สามารถ match ได้หลายลุคหลายสไตล์ค่ะ
ยังไงอ่ะแล้วอย่างวันนี้
<laughs>
อ่ะอย่างวันนี้ทั้งสองคนมาในลุคอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมวันนี้จริงๆผมใส่มา 3 ตัวเลยนะครับเพื่อจะ represent PUMA ให้มากที่สุดนะครับผมคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ที่ผมแต่งตัวมาเนี่ยผมพยายามที่จะทำให้เห็นว่าจริงๆแบรนด์ PUMA เนี่ยก็สามารถใส่เป็นไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่แบรนด์กีฬาที่ใส่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ว่ายังใส่เป็นแบบว่าแฟชั่น casual ได้ด้วยในทุกวันครับ
ค่ะก็เหมือนกับของพี่วินเลยนะคะ วันนี้ตูก็เป็นเหมือนด้านในเป็นชุดกีฬาเป็น sport bra แล้วก็มีตัวเลกกิ้งที่เป็นกางเกงกีฬาค่ะ แต่ว่าก็สามารถมาปรับใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้เชิญชวนแฟนๆมาเป็นสาวก PUMA ด้วยกันหน่อย
ได้เลยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นสาวก PUMA นะครับหรือไม่ใช่สาวกก็ตามนะครับอยากเชิญชวนให้มาดูที่ Pop Up Store นี้ครับคุณจะหลงรัก PUMA แน่นอนครับ
ค่ะก็ฝากตูพี่วินแล้วก็ PUMA ไว้ด้วยนะคะ
โอเคเนาะตัดแล้วอ่ะ
พูดถึงซีรีส์หน่อยพี่วินค่ะกระแสมันดีขึ้นเรื่อยๆ แฟนคลับแบบพูดถึงใน Twitter เอ้ยใน X ค่อนข้างเยอะเลยเป็นไงบ้าง
อะไรนะ อ๋อซีรีส์อ๋อโอเคครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนตั้งใจทำงานมากๆครับแล้วก็เราถ่ายทำกันแบบว่าโหดมากๆเลยครับผมก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบครับผม
ของตูล่ะคะได้ไปกระโดดไปเล่นหนัง
ใช่ค่ะก็หลานมากกระแสตอบรับก็ดีมากๆเหมือนกันค่ะแล้วก็หลายๆคนก็รอติดตามว่าจะรับบทบาทยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใกล้เข้าโรงแล้วก็ฝากหลานม่าไว้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคขอบคุณ
ฝากผลงานเลย
<laughs> ได้เลยครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมแต่ว่าขอฝาก PUMA Palermo Pop Up Store ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับผมก็ถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยก็อยากให้เดินทางมากันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนผลงานของตัวเองก็จะมีเพลงดึกมากแล้วนะครับผมถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็ไปฟังใน YouTube ได้หรือว่าทางซีรีส์ก็มีผลงาน Beauty Newbie ครับผมหรือว่าทางภาพยนตร์ก็มีผลงานเหมือนกันครับ Under Parallel Sky นะครับผมก็จะเข้าที่ไทยวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือสั่นแล้วสั่นแล้ว